ฝายชั่วคราวที่กั้นแม่น้ำปิงในจังหวัดกำแพงเพชรพังเสียหายทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับปลามันก็ไปติดอยู่ตามโขดหินชาวบ้านก็เลยแห่กันไปจับปลาแต่ล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาเตือนแล้วว่าอย่าเข้าไปใกล้บริเวณนั้นครับ ฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิงระหว่างบ้านขมงหักตำบลเทพนครและบ้านวังยางตำบลนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรทรุดตัวเสียหายนะครับทำให้แม่น้ำปิงลดระดับลงอย่างรวดเร็วถึงแม้ยังไม่กระทบกับบ้านเรือนริมแม่น้ำแต่เจ้าหน้าที่ได้เตือนประชาชนอย่าเข้าใกล้จุดที่ฝายมันพังเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ นายประเสริฐล่ำภากร หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัวเปิดเผยว่าขณะนี้ได้เสนอจัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมมาบำรุงรักษาอย่างเร่งด่วน อย่างไรก็ตามหลังฝายชั่วคราวพังเสียหายแบบนี้ส่งผลให้มีปลาหลายชนิดติดค้างอยู่ตามโขดหินทำให้ชาวบ้านต่างเดินทางมาจับปลากันเป็นจำนวนมากนะครับ